ตักตักเลย
พอพอได้ที่แล้วนะครับอ้าว เฮ้ยตุกตุก กำลังช่วยโธ่
แม่ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ รายการอร่อยอันตราย อยู่กับอยู่ อยู่กับงานมงคลสมรสครับผม
เอ่อถ้าไม่อร่อยมัน
น้อง นี่น้องแปดบวกหนึ่งครับผม
น้องแป๊บนึงครับเก้าครับ
อ่า อันนี้นี่โตแมงครับโตแมงอ่า
โตแมงโตแมงครับเออ
รู้จักกันไป เอาเชิญอร่อยอันตรายมาแล้วบอกแล้วตอนเช้าจะมาถ่ายคลิปให้แล้ว อ่ะไม่มีอะไรแต่ว่ามาทำเมนูครับผม เมนูอะไรเมนูอะไร
เมนูนกกระจอกทอดกระเทียมพริกไทย
นกกระจอกอะนกกระนกกระจอกกระจาบ
อืม ฟังชื่อฟังชื่อดิฟังชื่อดิ
นกกระจาบนกกระจาบ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้จานบูทำให้กินวันนี้
ครับครับครับ
แล้ว
อ่า
เนี่ย
ต่อด้วยกบอีกสิบโล
อ่า
ก็สิบโลเออจะเอามาห้าโลพอนะ
ไปไป อ่ายินดีด้วยครับวันนี้
สิบโล
ครับผมขอบคุณครับ
ยินดียินดี ยินดีทั้งคู่นะครับ
ครับผม
อะไรเล่า
นกครับ
นกครับ
อ่า อ่านกอะไร
นกกะนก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 
นกกระจาบ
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 โอเค โอ้โหเป็นไงยืนหยัดในตัวตน จาน
เอาทั่วผสมนะครับมี
มีอะไรกัญชา
กัญชา
ไม่
กัญชา
กัญชาไม่ใช่
กัญชานึ่งเคี่ยงนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีครับ
เออ อ่ามามามา
ต้องจุกต้องจุกจุกจุกอะไรนะจุกหน่อยอ่าโอเค
เอามามา พอยังใส่แค่นั้นเองอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือตามด้วยซอสภูเขาทองนะครับ
อ่าแล้วผม อ่าแนะนำตัวครับว่าเรานี่คือเชฟบูนะครับเชฟบู
อืม เชฟบูนะครับไส้รุดแห่งน้องลิงนะครับ
อ่าเชฟบูเชฟบูหนองลิงครับ
พารุดอย่างเดียวครับ
เออ
จะเอิญไม่รุด
เออ ตามด้วยอะไร
ซีอิ๊วดำครับ
สีดำอ้าวดำดำดำ
แต่ไม่ดำนะครับมันข้าว
<laughs> อะไร
รสดีนะครับ
รสดี
ครับ
ใช่เปล่าแล้วมันเข้าครัว
รสดีครับ
มั่วแล้ว
ไม่มั่วครับในรสดีครับอ่า ถ้าใครทำกับข้าวไม่อร่อยสมัยนี้ถือว่าแย่นะครับไม่มีรสดีนะครับอ่าโอเค
เออ เทีย
กระเทียมยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
เอายังไม่ใช่เหรอ
เออใส่ทีล่างเราจะเรามาเจียวใส่ทีล่างไง
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าถ้าใส่ก้อนแล้วมันจะนี้
ไหวไหมไหวไหม
วาย
นี่
มือสะอาดมากนะครับ
อืม
มือโคตรสะอาดเลยอะ
เออเอานะกินได้กินไปคลุกเขา
เอาละครับเอาละ รับรองความอร่อยครับซึ่งมือสกปรกแต่รสชาติอร่อยแน่นอนครับ
กระเทียมอ่ะ
ใส่ไม่ได้มันไอ้นี่แล้ว
ครับเราไปเจียวใส่ทีล่าง
เอากระเทียมได้ไป
ใส่ไข่ไปแล้ว
นะครับ
อ่า
อ่าเพราะว่า ถ้าเจียวพร้อมๆทอดนกแล้วมันจะไหม้นะครับอืม นี่มันเป็นสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะครับนี่
เอามา เอาวะ
ฮะเอ้ยกาวเอ้ยมันจะเข้า
เจ้าบ่าวกูใส่น้ำมันแล้วเว้ย
รสชาติมันจะเข้าอยู่หัวเนี่ย
มันอะไรครับเนี่ยมันหมูอ่ะ
ครับผม
เนี่ยมันหมูเจียว
มันแมวครับมันแมวครับ
นี่มันน้ำมันยังไม่ร้อนร้อนยัง
ยังครับแล้วผมรอรอรอน้ำมันดูก่อนครับมันยังใช้ไม่ได้ครับอืม
อ๋อลองดูดิ เออใช้ไม่ได้ยัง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 
รอสักครู่ครับแล้วพ่อผมไปเป่าปีสักทีกันนะกันนะ
อ่าไปเป่าปีสักทีก่อน
เอ อ
ไม่เป่าทีไม่ดีขึ้นเลย
ถ้าไม่เป่าปีแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยอ่ะอันนี้นี่พวกมึงเป็นอย่างนี้ไงอยู่อยู่ขายมวยอ่ะเป็นเป็นแบบเป่าปีอ่ะ
เป่าปี
เออแล้วทุกวันติดเป็นที่ไส้
เออเป่าปีเกี่ยวอะไรค่ายมวย
เออ เอาขายมวยเอา คุณไม่เคยได้ยินแบบเสียงไอ้ปีพักมวยอ่ะ
อ่ะแม่
เออแม่
มันอ่ะมันอยู่ข้างนอกมวยเขาซ้อมมวยกัน
เออ เอ้ยที่มวยกันนั่นเถอะอาชีพอาชีพเก้าพวกมันคนอย่างงานไง เชฟต้องฉันไหมไง
ไหนไหนทำไมต้องใส่สองชั้นเชฟบู
อ๋อเพราะว่าผมไปเก็บทรงครับไปนำเก็บทรงครับ
อ่าเก็บใจเก็บทรงอ่ะ
ครับเพราะว่าตาผมมันก็ดีผมมันใส่เป็นข้าวด้วยครับ
ไหนน้ำมันได้ที่ย่าง
อันนี้แล้วเนี่ยดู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 อันนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าดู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 
ร้อนไม่มากแต่ก็โอเคครับ
อ่าอ่าอ่า
เราไปทอดใช้เวลาใช้เวลาหน่อย
อืม
แต่ก็อร่อยแน่นอนครับอืม
อืม นกเล็ก
นกเล็กแต่ไม่รู้เรื่องไม่รู้นกอะไรนก
<laughs> กินได้ไหมเนี่ย
แต่ไม่ใช่นกกระจอกไม่ใช่นกกระจอกเทศแน่นอนนกเล็ก
นี่รออะไรเนี่ย
นู่น นู่นเนี่ยย่างแล้วก็จะผัดเผ็ด
อ๋อเมนูเยอะ
หมูเยอะ
ดูดูนกกันก่อนดีกว่าเค็ม
เข้มนะเข้มแน่
อร่อยแน่ครับ
เออ
อันนี้
ดูดีดิพี่ไปดูดีกว่า
จะดูดีกว่าจะดูเลยจะดูไม่ดีจะดูดีกว่า
อ่ะ
อืม นี่อีกกระเบื้องหนึ่งก็จบแล้ว
นะ
เรื่องแล้วครับ
เรื่องแล้วเรื่องแล้ว
อืมน่ารับทานแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกินกันคนละคำนะครับ
คนละคำเจ้าบ่าวถ้าบอกแดกไม่ลงเลยเฮ้ยโคม เอาครับอัพ
ตัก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 ไป
พอพอได้ที่แล้วนะครับอ้าว เฮ้ยสุกสุก กำลังช่วยโธ่ ไม่ไหม้ใช่ไหม อ้าวดูเลยแกลีลากันพักน้ำมันนะครับ แล้วต้องมาที่เรื่อยเราก็ร่นใจอยู่
คนทอดแรงแรงก็ไฟ
เออดูนี่
เดี๋ยว
นกเล็กนกใหญ่ไฟเต็มที่
ดูท่าผัดเยอะกินขาดโน่ แล้วแล้วแล้ว
พวกนี้พ่อแม่ผมสอนมาดีเนี่ย
อ่าสอนมาว่าไง
เพราะว่าทำกับข้าวกับปลาเนี่ยมันถือว่ามันเป็นธรรมชาติมันได้ไหม
เออ เออไม่ได้ไหมนะ
เออ มันมันไม้กับไม้มันจะไม้ของเรา มันไม้เครื่องปรุง
เออ
เจียวกระเทียมไส้แล้วก็ให้มากกินครับ
เออ
ช่องคุณจะช่องคุณจะเจ๋งไหมเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร น้ำมันมันร้อนอยู่แล้วไงเอากระเทียมใส่แค่น้ำมันเนี่ย
เออเออ เอาไปต้องใส่เตาเนี่ย
อ่าอันนั้นแหละ โซ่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 เชฟโบเชฟโบโซ่โซ่
โอ้ ตะหลิวประจำตัวนะครับ
อ่าอ่า
อืม
สู้หน่อยใส่ไปเถอะซาแล้วเออ
เอาเอาแล้ว
นั่นแหละเจียวน้ำมันนั่นแหละไม่ไหม้หรอก
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไหม้
เอานะ
นั่นแหละ
พูดใส่นี้ครับ
อ่าอ่า
โรยหน้าไปครับ อันนี้ไม่ใช่ผักชีนะครับกระเทียมนะครับ อ้าวฝนตกหนักว่ะ
เปี๊ยะ
เปียโอ้ยตะเล็ก
วันนี้ก็ขอบคุณเชฟบูครับผม
อืมอร่อยไหมเราดูแล้วฟันฟางไม่มีแล้วอืมกินเด็กมาก
เออ
อร่อยไหมอร่อยห้ามพูดนะ
นี่มีอะไรเมนูต่อไป
หนูย่างครับ
เราย่างเอาเอาเอาขอขอบคุณไอ้ไอ้นกกระจาบทอดกระเทียมแล้วกันนะ
อืม อ่าอ่าโอเคครับ
อ่าโอเคโอเคนกกระจาบ
ใช่ครับเนี่ย
ทอดกระเทียมเชฟบูเชฟบูไปไป
แม่ลุงแดงก็พูดว่า
มันเตะซ้ายมันตีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมป้อนมันเอง
วันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่เท่าไหร่
เออเออเออ
สิบห้าครับ
สิบห้าเดือนอะไร
เดือนตุลาครับ
โอ้โหปีอะไร
ปีอะไรวะปีนี้ปี
หกสี่ครับ
อ่าครับผมเป็นตอนเช้าครับอ่าเป็นงานมงคลสมสมรส
อะไรวะ ส้มรส หรือส้มอะไรไม่รู้แหละ
<laughs> อ้าวผมก็มาตอนเย็นแล้วก็ทำได้แค่นี้ครับผม
ครับเดี๋ยวผมขอ
อ่า
ไปกินนั่นกินนี่
ป้อนแฟนผมหน่อยนะ
อ่าอ่าอ่าเอาแล้ววะ
เอาละ
กัดคำนึง
โอ้โห
อ้าว
อร่อยจังโอ้โคตรเค็มละ
เกมไหม
พอ
โอ้
พอ เอากิน
อ่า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 
ครับวันนี้ก็ยินดีกับครูบ่าวสาวเลยครับ
ก็ครับ
ก็ดูเอาตามคลิปกันฝากแชร์ด้วยกันอร่อยละลายทีวีมั่วๆตัวๆกันไป จบคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม
แน่